สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของการเตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบการอ่านเขียนคำ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะวันนี้จะอยู่ในเรื่องของคำที่ใช้อักษรนำค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะคำที่ใช้อักษรนำที่จะมีตัวหอนำหน้าอาจจะเป็นสบายสนามปรอดอะไรแบบนี้จำได้นะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆอ่านหลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านเสร็จแล้วก็นำไปคัดในสมุดคัดลายมือหรือสมุดภาษาไทยนะคะวิชาภาษาไทยจากนั้นก็อัดคลิปการอ่านส่งมาที่คุณครูนะคะตอนนี้เด็กๆต้องขยันนิดนึงต้องฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆค่ะ เราไปดูคำกันนะคะ นี่ค่ะอะไรเอ่ยหงุดหงิดค่ะหงุดหงิดหองออุดอหงุดหองออีดอหงิดนี่ค่ะ วิธีการนะคะหองออุดอหงุด หองออีดอหงิด อันนี้จะเป็นตัวอย่างคำนะคะคุณครูจะทำให้ดูเพียงคำเดียว นอกนั้นเราก็จะนำหลักการเหล่านี้นะคะไปสะกดอ่านในคำอื่นๆแต่บางคำคุณครูจะมีคำอ่านให้นะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปคำต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะผู้หญิง ผออูผูผูไม่โทผู้หอยออีงอหญิง หนักหนา หอนออากอหนัก หอนออาหนาหนักหนา ต่อไปค่ะจดหมายจอโอดอจดหอมออายอหมายจดหมาย วันหยุดวออะนอวันหอยออุดอหยุด วันหยุด หรูหราหอรออูหรูหอรออาหราหรูหรา หลากหลายหอรออากอหลากหอรออายอหลายหลากหลาย น้ำหวานนออำนำนำไม่โทน้ำหอวออานอหวานน้ำหวาน เด็กๆตั้งใจฝึกอ่านนะคะ ต่อไปนะคะที่อยู่จำได้ไหมคะออ่าง นำยอยักษ์ออ่างถูกยักษ์เหยียบเป็นหอหีบเป็นคำว่าที่อยู่ทออีทีทีไม่เอกที่หอยออูอยู่อยู่ไม่เอกอยู่ ที่อยู่ เหมือนกันค่ะตัวอย่างออ่างกับยอยักษ์ใช่ไหมคะออ่างเปลี่ยนเป็นหอหีบค่ะ ตออัวตัวหอยออางออย่างอยากไม่เอกอย่าง ตัวอย่าง เหงือกหองอเอือกอเหงือก ใหญ่หอยอไอใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่ หนอนหอนออนอหนอน หมักหอมออะกอหมัก เหยื่อ หอยอเอือเหยื่อ เหยื่อไม่เอก เหยื่อ หรือ หอรออือหรือ สีเหลือง สออีสี หอรอเอืองอ เหลือง สีเหลือง ไหว้ หอวอไอไหว ไหวไม้โท ไหว้ หอวอแอนอ แหวน อยาก หอยออากอ อยาก ออ่างเป็นเป็นหอหีบนะคะ เหงาหงอย หองอเอา เหงา หองออยอ หงอย เหงาหงอย ผู้ใหญ่ ผออูผู ผูไม่โท ผู้ หอยอไอ ใหญ่ ใหญ่ไม่เอก ใหญ่ ผู้ใหญ่ น้อยหน่า นออยอนอย นอยไม่โท น้อย หอนออาหนา หนาไม่เอก หนา น้อยหน่า มออามา มาไม่โท ม้า หอมออุนอหมุน ม้าหมุน อีกครั้งนะคะ ม้าหมุน คำต่อไปค่ะ อะไรคะ หมูหยอง หอมออู หมู หอยอองอ หยอง หมูหยอง ไปค่ะ จิ้งหรีด จออีงอจริงจริงไม่โท จิ้ง หอรออีดอ รีด จิ้งหรีด ต่อไปค่ะ หลงไหล หอรอโองอ หลง หอรอไอไหล หลงไหล จังหวัด จออะงอจัง หอวออะดอวัด จังหวัด อย่าทำ หอยออาหยา หยาไม่เอก อย่า ทออำทำ อย่าทำ นี่ค่ะ หอยออาหยา ต่อไปอยากได้ หอยออากอ อยาก ดอไอได ไดไม่โท ได้ อยากได้ หงอนไก่ หองออนอ หงอน กอไอไก ไกไม่เอกไก่ หงอนไก่ หญิง หอยออีงอ หญิง หอนออูหนู นออานา หนูนา เหนื่อย หอนอเอือยอเหนื่อย เหนื่อยไม่เอก เหนื่อย หมอน หอมออนอ หมอน ลูกหมา ลออูกอลูก หอมออาหมา ลูกหมา หยิบ หอยออีบอ หยิบ เหลวไหล หอลอเอวอเหลว หอลอไอไหล เหลวไหล จังหวะ จออะงอจัง หอวออะหวะ จังหวะ อย่าง หอยออางอหยาง หยางไม่เอก อย่าง เหงื่อไหล หองอเอือเหงือ เหงือไม่เอกเหงื่อ หอรอไอไหล เหงื่อไหล เด็กๆจำคำให้ได้นะคะ ว่าอ่านอย่างไร เขียนอย่างไร ก่อหญ้า กออกอ หอยออาหยา หยาไม่โท หญ้า ก่อหญ้า นอไอใน หอนออาหนา หนาไม่โทหน้า ในหน้า ในหน้าที่ ในหน้าที่หนึ่ง ในหน้าที่สอง ตัวเหม็น ตออัวตัว หอมอเอะนอ เหม็น ตัวเหม็น น้ำหยด นออำนำ นำไม่โทน้ำ หอยอโอดอหยด น้ำหยด บุรี บุรี บออุบุ หอรออีรี รีไม่เอกรี บุรี นอในหลวง ในหลวง นอไอใน หอรออัวงอหลวง ในหลวง ลูกว่า ลออูกอลูก หอวออาหวา หวาไม่โทว่า ลูกว่า ยออางอยาง ยางไม่เอกอย่าง นออีนี นีไม่โทนี้ อย่างนี้ หอยออากออยาก นออำนำ นำไม่โทน้ำ อยากน้ำ อยากน้ำ หญ้า หอยออาหยา หยาไม่โทหญ้า หนังสือ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ ดินเหนียว ดออินอดิน หอนอเอียวอเหนียว ดินเหนียว จดหมาย จอโอดอจด หอมออายอหมาย จดหมาย หอมออูหมู หมูไม่เอกหมู่ บออานอบาน บานไม่โทบ้าน หมู่บ้าน ขี้เหร่ ขี้เหร่ ขออีขี ขีไม่โทขี้ หอรอเอเหร เหรไม่เอกเหร่ ขี้เหร่ ช่วยเหลือ ชออวยยอช่วย ช่วยไม่เอกช่วย หอรอเอือเหลือ ช่วยเหลือ นอนหลับ นอนหลับ นออนอนอน หอรออะบอหลับ นอนหลับ น้ำหวาน คำนี้ซ้ำนะคะ น้ำหวาน หวีผม หอวออีหวี ผอโอมอผม หวีผม นอนหงาย นออนอนอน หองออายอหงาย นอนหงาย ต้นหญ้า ต้นหญ้า ตออุนอตน หอยออาหยา หยาไม่โทหญ้า ต้นหญ้า หน่อไม้ หอนออหนอ หนอไม่เอกหน่อ มอไอไมไมไม่โทไม้ หน่อไม้ ปลาหมึก ปลาหมึก ปรออาปลา หอมออึกอหมึก ปลาหมึก อยากไย่ อยากไย่ หอยออากออยาก ยอไอยายยายไม่เอกไย่ อยากไย่ สึกหรอ สึกหรอ ซออึกอสึก หอรออหรอ สึกหรอ งูเหลือม งูเหลือม งออูงู หอรอเอือมอเหลือม งูเหลือม นกหวีด นออุกอนก หอวออีดอหวีด นกหวีด อยู่ดี หอยออูอยู่ อยู่ไม่เอกอยู่ ดออีดี อยู่ดี อย่างไร อย่างไร หอยออางอหยาง อย่างไม่เอกอย่าง รอไอไร อย่างไร เหนือ หอนอเอือเหนือ กำหนด กอำกำ หอนออุดอหนด กำหนด หนองน้ำ หอนอองอหนอง นออำนำ นำไม่โทน้ำ หนองน้ำ หยาบคาย หอยออาบอหยาบ คออายอคาย หยาบคาย หย่าร้าง หย่าร้าง หอยออาหยา หยาไม่เอกหย่า รออางอราง รางไม่โทร้าง หย่าร้าง ไฟไหม้ ฟอไอไฟ หอมอไอไหม ไหมไม่โทไหม้ ไฟไหม้ ไหว้พระ ไหว้พระ หอวอไอไหว ไหวไม่โทไหว้ พอรออะพระ ไหว้พระ เงียบเหงา เงียบเหงา งอเอียบอเงียบ หองอเอาเหงา เงียบเหงา อย่าดู หอยออาหยา หยาไม่เอกอย่า ดออูดู อย่าดู ขวดโหล ขออัวดอขวด หอลอโอโหล ขวดโหล รูจมูก นี่ค่ะคำว่าจมูก รออูรู จออะจะ หอมออูกอหมูก รูจมูก ตัวตลก ตออัวตัว ตออะตะ หอลอโอกอหลก ตัวตลก เห็นคำอ่านด้านล่างไหมคะ เด็กๆเห็นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตออะตะ หอลอโอกอหลก ตัวตลก ตลาดนัด ตออะตะ หอรออาดอลาด นออะดอนัด ตลาดนัด ยิงจรวด ยออิงอยิง จออะจะ หอรออัวดอรวด ยิงจรวด เต่าตะนุ ตออะตะ นออุนุ ตะนุ องุ่น นี่ค่ะ พวงองุ่น พออัวงอพวง ออะอะ หองออุนอหงุนหงุนไม่เอกงุ่น พวงองุ่น เด็กๆลองดูคำอ่านด้วยนะคะ จะได้สะกดได้ค่ะ ปลัดอำเภอ ปรออัประ หอลออะดอลัด ปลัดอำเภอ นกปลอด นี่ค่ะ นออุกอนก ปออะปะ หอรออดอรอด นกปลอด ริมตลิ่ง รออิมอริม ตออะตะ หอรออิงอริง หลิงไม่เอกริง ริมตลิ่ง อร่อย ออะอะ หอรออยอร่อย ร่อยไม่เอกร่อย อร่อย ตลอด ตออะตะ หอรออดอรอด ตลอด ตลับ ตออะตะ หอรออะบอหลับ ตลับ ตวาด ตออะตะ หอวออาดอวาด ตวาด จมูก จออะจะ หอมออูกอหมูก จมูก ถังขยะ ทออะงอถัง ขออะขะ หอยออะยะ ถังขยะ ขยาย ขออักขะ หอยออายอหยาย ขยาย ขนาด ขออักขะ หอนออาดอนาด ขนาด ขนมปัง ขออักขะ หอนอโอมอหนม ขนมปัง ปออะงอปัง ขนมปัง ขยัน ขออักขะ หอยออะนอหยัน ขยัน ฉลาด ชออะฉะหอรออาดอลาด ฉลาด ฉลาม ชออะฉะหอรออามอ หลาม ฉลาม ใส่เสียงอะแล้วมีหอหีบนำนะคะ เฉลิมฉลอง ชออะฉะหอรอเออมอ เหลิม ชออะฉะหอรออกอหลอง เฉลิมฉลอง เฉลย ชออะฉะหอรอเอยอ เหลย เฉลย ฝรั่ง ฝออาฝะหอรออะงอ หลัง หลังไม่เอกหลัง ฝรั่ง ขนุน ขออะขะหอนออุนอ หนุน ขนุน ขมิ้น คออะคะหอมออินอหมินหมินไม่โท มิ้น ขมิ้น ต่อไป แขนง นี่ค่ะ แตกแขนง ขออะขะหอนอแองอ แหนง แขนง เขย่า ขออะขะหอยอเอา เหยา เหยาไม่เอก เหยา เขย่า ฉลู ปีฉลู ปออีปี ฉออาฉะ หอรออูหลู ปีฉลู เข่าถลอก ขอเอาเขา เขาไม่เอกเข่า ถออะถะ หอรออกอหลอก เข่าถลอก ถนอมอาหาร ถนอมอาหาร ทออัฏฐะหอนออมอ หนอม ออาอาหออานอ หาร ถนอมอาหาร ทะเลถลาย ถออัฏฐะหอรอเอเหล ถออัฏฐะหอรอไอไหล ทะเลถลาย ถวาย ถออัฏฐะหอวออายอ หวาย ถวาย ผลิต ผออะผะหอรออีดอลิด ผลิต ต่อไปนะคะ ผนวด ผนวดที่แปลว่าบวช ผออะผะ หอนออัวดอหนวด ผนวด หัวสมอง หออัวหัว สออะสะ หอมอองอหมอ หัวสมอง สม่ำเสมอ สออะสะ หอมออำหม่ำ หม่ำไม่เอกหม่ำ สออะสะ หอมอเออเหมอ เสมอ สม่ำเสมอ สนุกสนาน สออะสะ หอนออุกอหนุก สออะสะ หอนออานอหนาน สนาน สนุกสนาน เสียสละ สอเอียเสีย สออะสะ หอรออะละ เสียสละ ถนน ถออะถะหอนออุนอหนน ถนน ถนัด ถออะถะหอนออะดอหนัด ถนัด ถล่ม ถออะถะหอลออุมอหลม หลมไม้เอกหล่ม ถล่ม แผนก ผออะผะหอนอแอกอแหนก แผนก เผยอ ผออะผะหอยอเออเหยอ เผยอ เผยอซ้ำนะคะ สมุด สออะสะหอมออุดอหมุด สมุด สนาม สออะสะหอนออามอหนาม สนาม สว่าง สออะสะหอวออางอหวาง หวางไม้เอกหว่าง สว่าง วันนี้นะคะ เราจะฝึกอ่านฝึกเขียนกันเยอะนิดนึง เด็กๆค่อยๆนะคะ เปิดคลิปซ้ำไปซ้ำมาจนอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ ฝึกไว้ค่ะ บางคำอาจจะยากเกินไป เด็กๆค่อยๆสะกด เปิดคลิปซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดซ้ำแทนการดูการ์ตูนนะคะ อาจจะนอนดูนั่งดูนะคะ จะทำให้เด็กๆซึมซับเข้าสู่สมองและจำคำได้ค่ะ วันนี้อย่าลืมคัดลงในสมุดคัดลายมือ หรือในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ จากนั้นฝึกอ่านอัดคลิปการอ่านส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ